เอาละครับเพื่อนๆครับแฟนๆรายการครับตอนนี้ผมก็พาคุณมาพบกับบุคคลสำคัญบุคคลหนึ่งซึ่งวันนี้เราขาดเขาไม่ได้นะครับเขาเป็นคนที่แบบว่า เรียกว่าวันนี้มันเป็นเรื่องราวของเขาที่เรามาพูดเรื่องต่างๆมากมายนะครับก็ข้างๆผมนี่เลยคุณก๊อฟอ้าวสวัสดีครับ
ครับ
สุดหล่อของผมนี่เองเจอคือเจอเราผ่านกันหลายทีแล้วนะวันนี้นะแต่ยังไม่มีโอกาสจะได้มาสัมภาษณ์เออคุณก๊อฟแนะนำตัวหน่อยชื่อจริงอะไรยังไง
ได้ครับ ชื่อก๊อฟนะครับ พงศิลป์สังขจันทานนท์
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็น webmaster นะครับ
อ่าฮะ
ของกลุ่ม Ducati Monster Club Thailand
เรื่องราวมันเป็นเป็นมายังไงถึงมาตั้งขับตั้งเขิบอะไรพวกนี้ได้
มันเริ่มต้นจากตอนที่ปกติ Ducati จะเข้าถึงยากเนาะ
อืม
พอเหมือนแบบว่าต้องนำเข้ามาแล้วราคานี่เหยียบล้าน
แพงเหรอ
ใช่
ใช่ป่ะ
พอย้ายฐานมาปุ๊บ ราคาก็คือไม่โดนภาษี
มันโอเคแบบ มันได้เลย
ประกอบไทยแล้ว
อ่า
ก็ลงมาเหลือประมาณสี่แสน
อืม
ก็เลยอ่ะเราสามารถจะซื้อได้
อ
พือซื้อปุ๊บ
ม
แล้วตอนนั้นยังไม่มีใครตั้งคลับขึ้นมา
อ่าอ่าขับขับนี่มันก็เหมือนกับสมาคมมันเหมือนกับ
ที่ ใช่เป็นกลุ่มสมาคม
อยากรวบรวมให้ให้คนมาเยอะๆหน่อยมีแก๊งมีเพื่อนว่างั้น
ใช่ใช่ใช่ก็จะมา
ใช่ไหมอ่าฮะตอนนั้นสองปีแล้วยังไม่มีใครยังน้อยยังน้อย
ใช่ครับยังน้อยครับตอนนั้นค่อนข้างเป็นเข้าถึงยากก็เลยลองเปิดดู
อ่า อือฮึ ไอ้มันอยู่ไหนกันวะมันต้องมีมันต้องมีไอ้แบบเราหน้าตาดีๆขับรถหรูๆมันต้องมีอีก
ใช่อารมณ์นั้น จริงมันต้องมีเออ
อยู่ไหนกันอะไรอย่างงี้เริ่มยังไงอะไปควานยังไงมา
อ๋อก็นี่แหละครับก็ไปบอกในพันทิปในเว็บไซต์ต่างๆนะที่เกี่ยวกับมอไซค์
อ่า
.com ก็ได้อะไรเงี้ยครับที่เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์
อ่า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  อ่าอ่า ถ้าเปรียบดูคติเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
คุณเจออะไรกับดูคติคุณถึงแบบปิ๊งว่ะปิ๊งมากเลยอะไรเงี้ย
ถ้าเปรียบเป็นผู้หญิงใช่ไหม
เออถ้าเปรียบถ้าเปรียบนะ
ก็ต้องเป็นผู้หญิงเพื่อ สวยหวานแต่จริงๆข้างในแล้วอะเปรี้ยวมาก
หวาน ไอ้จัก
อ่ามันเหมือน
คือมันสวย
มันนิ่งเนิบมา
อ่ามันสวยมันเนิบมาเลย
แต่จริงๆแบบโอ้โห
แต่มันเร้ามาก
มันแรงครับมันแรง
เร้ามากคุณนี่ก็ไม่ธรรมดานะคุณเร้ามาก
อารมณ์นั้น
<laughs> มัน
<laughs> ไม่ขนาดนั้น
มันแล้วมันก็เลยต้องเป็นดูคติเพราะคุณไปศึกษามาก่อนด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับ คือมันมันซ่อนอารมณ์แบบขี่เนี่ยซีซีเท่ากับญี่ปุ่นหรือคันอื่นก็จริงแต่ว่า
อ่า อ่าอ่า
อารมณ์มันเนาะมันมากกว่าถ้าเหมือนเหมือนฮาร์เลย์เหมือนกันนะครับอารมณ์มันแบบ มันแตกต่างอะมันมีประวัติ
มันอารมณ์อะนะมันมันนะมันบอกไม่ได้นะเออ
ใช่ใช่มันเป็น feeling
มันเป็น feeling มันเป็น feeling อันนี้ถูกต้องนะครับ
เออ ใช่
แล้วก็ถ้าเกิดคุณเป็น feeling แล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะยาวไปเรื่องอื่นมันไม่ดี
อ่าฮะ
คุณชอบ Ducati ปั๊บ
ครับ
คุณขับสักพักคุณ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 มีใครบอกคุณให้ตั้งเหรอหรือว่าคุณคิดเองว่าเฮ้ยหาเพื่อนดีกว่า
อ๋อโอเค ก็นี่แหละครับก็จริงๆพอขี่สักพักจริงๆตั้งแต่วันที่ออกมาวันแรกจริงๆเป็นคันแรกด้วยนะครับ
หมายความว่าไงครับคันแรก
รถประกอบไทยเจ็ดเก้าห้าเนี่ย Monster เนี่ย
อืม
รุ่นที่สี่แสนเนี่ย ก็คือของก๊อฟเนี่ยจองตั้งแต่ตอนน้ำท่วมจำได้เลย
จองรถเหรอดูคาติเหรอ
ต้องจองก่อน
อ่าอ่าอ่า
แล้วแถมศูนย์ไม่เปิดด้วย
อ่าอ่าอ่า
ต้องไปยืนแล้วเอาไม่เปิดต้องมาอีกวันหนึ่งเพราะน้ำท่วมเขายกรถหนีหมด
อืม อืม อืม
จองเป็นคันแรกแล้วก็ได้รถเป็นคันแรกของประเทศไทยด้วยครับก็คือด้วยความที่รักอยากได้ขี่มาก
ว่า อ่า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 
คือตอนนั้นแบบเงินพร้อมอยู่แล้ว
อืมอืม
รอเงินเมียรถมายังอะไรเงี้ยพอรถมาปุ๊บก็ออกถนนคันแรกแล้วก็ตั้งคลับขึ้นมา
อืมอืม ใจมันไม่อยู่แล้วมันอยู่กับสองล้อดูคาติแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่มันแตกต่างมาก
พอได้รถหาเพื่อนเลยตั้งขับเลย
ใช่ครับก็คือจริงๆจะมีเพื่อนในกลุ่มที่ขี่รุ่นอื่น
อยู่แล้วด้วย
เขาก็โตมาขี่ด้วยกัน
อ่า
แล้วก็เพื่อนของเพื่อนของเพื่อนต่อๆกันไปครับเริ่มต้นจะเล็กๆก่อน เริ่มต้นกันไปสู่ด้วยกันสามคน
อ่า
เนี่ยครับเริ่มต้นเล็กมาก
มันมันมันสำคัญตรงนี้เลยตอนนี้คลับที่คุณตั้งเนี่ยไอ้เรื่องราวที่คุณว่ามาเนี่ยนะ
อือฮึ ครับ
ใครเป็นคนตั้งชื่อชื่อเต็มว่าอะไรนะเดี๋ยวนะ
ชื่อเต็มนะครับคือ Ducati Monster Club Thailand ใช่ครับ
เอ่อ Ducati Monster Club Thailand ใครคิดชื่อนี้
เอาผมเองแหละ <laughs> คนตั้งแหละ
ทำไมมันต้องทำไมมันต้องชื่อนี้คิดอะไรอยู่หรือว่าไม่ได้คิดอะไร
ก็คิดแค่ว่าตอนนั้นเนี่ยอยากรวมตัวคนที่ขี่ Monster นะครับ
อืม
ใช้ Ducati ขี่ Monster ให้มาเจอกัน ให้มามี community มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันละกันเนี่ยครับก็เลยแบบเราเน้นให้เห็นตั้งแต่
อืม
ยู อาร์ แอล เนาะของเว็บไซต์เลยว่าเนี่ย Monster นะ
อ่าฮะ อืม
เนี่ยครับก็คิดแค่นั้นเลยครับเริ่มต้นของมัน
อืมก็ซัดเลย
ตัดเลย
มีเว็บทรงเว็บไซต์มีอะไรไหม
มีครับมีก็คือถ้าเว็บไซต์คือ ดับเบิลยู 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 นะครับ
อืม
monster club ขีดไทย ดอท คอม
อันนี้อันนี้มีเรื่องราวของคลับอยู่หมดเลยใช่ไหมตั้งแต่ก่อตั้งมาแล้วว่าตอนนี้
อ่า มีครับ จริง
จะยังไงความคืบหน้าเป็นยังไงข่าวสารเป็นยังไงมีหมด
ได้หมดแล้วก็มีทั้งคือทุกวันนี้ Ducati Thailand เขาก็เข้ามาช่วยแบบว่า ฝากโปรโมท
อืม
อย่างมีราคารถ
มันหมายถึงว่าแบรนด์แบรนด์นี้ใช่ไหม
แบรนด์เลยครับเป็น Official ของ
โอ้เรียกว่าเป็นพันธมิตรกันเลยเหรอ
ใช่ครับใช่
จริงป่ะ เออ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 
ก็คือราคารถมี
ครับ
แล้วก็แคมเปญต่างๆของ Ducati มีรถโน่นมีบอลลูนมีผ่อนยาว
อืม อืม
ไปหาดูในคลับมีครับข้อมูลทุกอย่าง
หมายถึงว่าคลับที่ก๊อฟสร้างขึ้นมาถ้าเกิดว่าเข้าไปในคลับมันจะมีสิทธิอะไรหลายๆอย่างที่มันดีอะว่างั้นเถอะ
ใช่ครับใช่แล้วก็ออกทริปต่างๆ
ใช่ไหม อืม
ทาง Ducati Thailand ก็มา support หมดอะไรเงี้ยครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่สนใจเนาะที่อยาก
คิดอยู่เลยตอนนี้เลยอ่า
อยากจะขี่เฮ้ยพอดูรายการแล้วรู้สึกชอบอ่ะมันใช่โดนเหมือนกัน
อ่าอ่า
ก็จริงๆแล้วเนี่ยการจะมีรถสักคันนะจริงๆไม่ว่า bigbike คันไหนก็เหอะอย่างแรกคือมันก็ต้องดูที่ตัวเองก่อนว่าศักยภาพเรื่องของเงินแล้วครับว่า
อ่ะสำคัญ
ใช่ครับว่าเรามีตังค์พร้อมไหม
อืม อืม
คือมันต้องไม่ลำบากตัวเอง
อืม
ไม่ลำบากครอบครัว
อืม
นะครับถ้าเหลือพอ
อืม
ค่อยไปดูว่าแล้วครอบครัวเราเนี่ย
อืม อืม
ชอบหรือเปล่าพ่อแม่แฟนลูกภรรืยาเงี้ยครับ
อ มอืมอืม
เพราะว่ามันเกิดขึ้นในคลับเยอะครับบางคนเครียด
อืม
กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออ๋อตอนแรกผมไม่เข้าใจว่าเกี่ยวอะไรกับครอบครัวอ๋อมันมีความเป็นห่วง
อ๋อครับ มีความเป็นห่วงเกิดขึ้น
อ่า
มีบางคนแบบเฮ้ยเราจะเอารถไปซ่อนที่ไหนดี
เออเออเออเฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
หรือแบบ ออกมาใช่ครับ
อย่างนั้นเลยเหรอ
มีคนตั้งกระทู้ว่าศูนย์ทองหล่อ
อ่า
รับฝากรถไหมครับเพราะว่าออกมาแล้วขอซ่อนก่อน
แล้วฝากรถ เฮ้ย
ครับ
คุณมีตังค์ซื้อรถคันเป็นแสนเป็นล้านแต่คุณต้องมากุ้มใจเรื่องเก็บรถเนี่ยนะ
จริง ผมเจอสามสี่คนแล้วที่แบบ
อ๋อเหรอ
ยังไม่ยอมเอาไปซื้อแล้วแต่ยังไม่เอากลับเพราะว่าไม่รู้จะไปไว้ไหน
อ๋อเหรอ เออเออเออ
เนี่ยครับแล้วก็เนี่ยแหละครับเรื่องนี้ก็สำคัญมากเลยว่าที่บ้านโอเคไหมเพราะว่าบางคนเขาพอเขาวิตกกังวลเนี่ย
อ่า อ่า
มันทำให้เราไม่มีความสุขมีบางคนซื้อมาได้สามสัปดาห์ขาย
อ่า อ่า
เหตุผลเดียวแล้วที่บ้านไม่ปลื้มเนี่ยครับเกิดขึ้นได้
สภาวะทางการเงินพร้อมก็ต้องตรวจสอบสภาวะทางจิตใจด้วยครอบครัวด้วย
ใช่ครับใช่ครับแล้วทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าผ่าน
อ่า อืม
เราคงทีนี้เราต้องดูแลตัวเองละ
อืม
เสื้อการ์ดหมวกกันน็อกถุงมือนะครับคือเราซื้อรถราคาขนาดนี้ได้มันต้องมีอย่างหมวกเนี้ยเราก็ควรจะต้องดีที่สุด
อืมอืม อืม สิ่งที่จะต้อง support
ใช่ครับอย่างกอล์ฟเนี้ยอ่ะหมวกใบเนี้ยสองหมื่นหกอะไรเงี้ยครับ
อืม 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 ไอเนี้ยนะที่ผมถือเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่ใช่
โอ
คือมันก็ผ่านมาตรฐานมากกว่ามอกด้วยซ้ำไป
้ ทุกอย่าง safety นะว่างั้นเถอะ
ดี โอ ที Snell อะไรเงี้ยครับคือ
อ่าอ่า
เนาะมันหมวกเราเอ้ยหมวกเราหรือว่าอุปกรณ์ล้มไปเรายังเปลี่ยนได้
อืมอืม อืม
อวัยวะเรานี่คือมันซ่อมไม่ได้ครับเสียแล้วเสียเลย
อืม
พังแล้วพังเลย
หนังหุ้มอะไรนะเขาเรียกอะไรนะหนังหุ้มเหล็ก
เหล็ก ใช่ครับ
อ่า
เราก็ต้องไปดูแลเรื่องของการแต่งกายอ่ะชุดการ์ดอะไรอย่างเงี้ยครับให้เรียบร้อย
ครับและนี่ก็คือ น้องก๊อฟคุณก๊อฟนะครับผู้ชายหน้าตาดีนะครับดูดีขับรถดี
ดีครับ safety ครับ
นิสัยดีเอ่อมีแฟนดีหรือเปล่ามีหรือยัง
ดีครับดีครับ ดีมากครับ
<laughs> ต้องดีไว้ก่อนต้องดีไว้ก่อนนะครับนี่คือน้องก๊อฟนะครับน้องก๊อฟ
ครับ
บุคคลที่ร่วมแล้วก็ ก่อตั้งคลับนะครับ Ducati Monster Thailand นะ Monster Club Thailand ขึ้นมานะครับก็คือไอ้เรื่องตรงนี้มันไม่ใช่โครงการอะไรที่มันต้องต้องต้องมามาทำให้มันเป็นเขาเรียกอะไรมีสาระหรือแบบว่าจำกัดขอบเขตเท่าไหร่นะแค่รวมกลุ่มรวม
Monster Club ไทย ครับ
เพื่อนๆ
ใช่ครับ
ให้มาทำอะไรดีๆด้วยกัน
ใช่ครับใช่แล้วเรามาออกทริปกันมาเจอกันได้ครับได้ครับ
ใช่ไหม อืม อืมหรือสนใจก็ถ้าเจอกันทักทายได้เลย
อือฮึยินดีครับ
นะครับทักทายได้เลยแล้วก็เข้าไปดูรายละเอียดต่างๆที่บอกไปนะครับวันนี้ทางรายการ Monster Feel นะครับแล้วก็ผมต้องขอบคุณมากๆกับรายละเอียดต่างๆแล้วก็ดีใจนะที่แบบเอ้ยมันเดี๋ยวนี้เราเรามีเขาเรียกว่าคลับที่มันมีประโยชน์หลายๆอย่างไม่ใช่เอาแต่แบบไปละลานหรือทำอะไรที่มันไม่ดี
อืมครับ
ใช่ไหม
ดีครับใช่ครับ
อืมโอเคฝากคุณก๊อฟแล้วก็ขอบคุณมากที่วันนี้มาแจมกันนะครับยังไงมีกิจกรรมดีๆลองเรียกพวกเรามั่งเดี๋ยวเราไปตาม
ได้ครับ
นะวันนี้ขอบคุณมากเลยก๊อฟดีครับ
ได้ครับ
ครับก็สัปดาห์หน้าแน่นอนก็คงจะมีบรรยากาศมันๆหรือเรื่องราวดีๆแบบนี้กลับมาแน่นอนนะครับอย่าลืมครับมีอะไรดีๆบอกเข้ามาครับทางรายการ Monster Feel ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องทางของเอ่อ Facebook Instagram มีอะไรอีกอะ YouTube ได้ไหมอ่า YouTube เว็บไซต์อะไรพวกนี้มีหมดอะลองเข้าไปดูอะ search คำว่า Monster Feel นะครับคุณสามารถติดตามพวกเราได้ง่ายมากและอย่าลืมครับติดตามรายการได้ในวันอังคารห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนของทุกวันและก็วันพุธครับ rerun เช้าสายของวันเย็นอยู่ครบนะครับทุกช่วงเวลาเข้าไปดูกันครับหรือจะไปดูรายการย้อนหลังก็ได้นะครับติดตามรายละเอียดได้นะครับทาง Facebook ทางแฟนเพจทาง YouTube เข้าไปดูกันนะครับเราอยู่กับคุณตลอดเวลาส่วนวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วแล้วก็พบกันใหม่กับพวกเรารายการ Monster Feel เจอกัน